สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
แอฟ ทักษอร โพสต์รูปล่าสุดตอกหน้าชาวเน็ตหลังลูกสาวน้องปีใหม่ เคยโดนบูลลี่ว่าหน้าตาไม่สวย ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครไม่รู้จักน้องปีใหม่ลูกสาวของแอฟ ทักษอร และอดีตสามีสงกรานต์ที่หลายคนอาจจะจดจำภาพน้องปีใหม่ได้ในลูกสาวน้อยตัวเล็ก แต่ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่โตขึ้นเยอะ แถมยังสวยตามรอยแม่แอฟอีกด้วย และเชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้ว่าครั้งหนึ่งน้องปีใหม่เคยโดนบูลลี่จากสังคมโซเชียลว่าหน้าตาไม่น่ารักไม่เหมือนแม่แอฟเลย งานนี้ต้องบอกเลยว่าคนที่วิจารณ์ถึงกับหน้าหงายไปตามๆกัน เพราะน้องปีใหม่นั้นยิ่งโตก็ยิ่งสวยเอามากๆ โดยเฉพาะรูปภาพล่าสุดที่ทางสาวแอฟได้ลงรูปลูกสาวน้องปีใหม่ งานนี้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายว่าฉายแววสวยตามรอยแม่แอฟ ตามมาติดๆ สวยขนาดนี้อนาคตว่าที่นางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงอย่างแน่นอนล่ะค่ะ